สวัสดีค่ะ pickacard ในวันนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับขอพรสายมู เสริมดวงให้ปังรับปีใหม่ 2568 นี้ ขอแล้วได้ไหว้แล้วปังเราจะไปไหว้ที่ไหนดีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ มีพลังงานมาให้เลือกทั้งหมด 6 กอง เลือกพลังงานการ์ดกองที่ดึงดูดคุณมากที่สุดมา 1 กองนะคะ มาดูพลังงานกองที่ 1 กันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 ให้คุณไปไหว้ที่วัดพระแก้ว แล้วก็ที่ศาลเจ้าจีนนะคะ อาจจะเป็นศาลเจ้าจีนที่อยู่ใกล้บ้าน หรือถ้าใครนึกไม่ออกก็ศาลเจ้าจีนที่ดังๆก็คือ วัดเล่งเน่ยยี่ นะคะ ก็ต้องอยู่ตรงเยาวราช ส่วนวัดพระแก้วก็อยู่ตรงสนามหลวง สำหรับคนที่เลือกการ์ดกองที่ 2 นะคะ เป็นพระแม่กาลี พระแม่กาลีเนี่ยจะส่วนใหญ่นะคะ คนจะขอพรพระแม่กาลีเกี่ยวกับเรื่องของการปัดเป่าสิ่งที่มันไม่ดี หรือว่า อุปสรรคศัตรูต่างๆนะคะ บางคนอาจจะขอความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ ถ้าใครกำลังมีปัญหาอยู่นะคะ ก็อาจจะขอพระแม่ในการ เสริมความเข้มแข็งในจิตใจของเราเนี่ยค่ะ เพื่อให้เรา สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคในณตอนนี้ให้มันผ่านไปได้ นะคะ ซึ่งพระแม่กาลีนี่ก็มีอยู่หลายที่นะคะ ถ้าในกรุงเทพดังๆก็อาจจะเป็นวัดแขก หรือว่าตาม ที่ต่างๆก็มีนะคะ ตามต่างจังหวัดก็มี อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เลือกการ์ดกองที่2นะคะ ก็คือการให้ทานสัตว์ การให้ทานสัตว์เนี่ยอาจจะเป็น หมาแมวนะคะ หมาแมวจรจัด ตามมูลนิธิต่างๆนะคะ ที่เขารับบริจาคอาหารเม็ดอาหารสัตว์ หรือให้ร่วมบุญนะคะ ก็ถือว่า เป็นการทำทานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทานมันคือการให้เนาะ คือการแบ่งปัน คือการเสียสละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งปันหรือการเสียสละของเราเนี่ย เราอาจจะทำมากน้อยก็ตามกำลังนะ มันก็คือความดีเหมือนกันที่เกิดจากทานนั้นเช่นกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกการ์ดกองที่3นะคะก็คือ ทำบุญเกี่ยวกับไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ การไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยเราต้องดูให้ดีก่อนนะว่าที่เราทำเนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมนะคะเพราะว่ายุคนี้มันมีการหลอกลวงในเรื่องนี้กันค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นดูเช็คให้ดีๆก่อนเนาะ อานิสงส์ของการไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยตามความเชื่อนะคะการปล่อยสัตว์มันก็คือการเหมือนแบบทำให้เขาเป็นอิสระ ปลดปล่อยเขาแล้วก็ทำให้เขาเนี่ย รอดพ้นจากความตาย อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะก็คือทำบุญโรงทาน การทำบุญโรงทานเนี่ยเราก็สามารถทำได้ทั้งที่วัดนะคะ เราอาจจะไปออกโรงทานเองหรือเราอาจจะไปร่วมสมทบกับคนที่เขาไปออกโรงทานก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการ เลี้ยงอาหาร เด็กๆในสถานสงเคราะห์ต่างๆก็ได้เช่นกัน สำหรับคนที่เลือกการ์ดกองที่4ค่ะ ให้คุณไปไหว้ที่วัดภูเขาทองนะคะหรือเรารู้จักกันในชื่อเป็นทางการก็คือวัดสระเกต อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะ กับอีกที่หนึ่งก็คือ ไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะคะ ถ้าเป็นในกรุงเทพนะคะก็จะมีศาลเจ้าแม่ทับทิมอยู่หลายที่ อย่างเช่นตรง ศาลเจ้าแม่ทับทิมตรงสะพานเหลืองนะคะ กับศาลเจ้าแม่ทับทิมแถว ปากคลองภาษีเจริญ หรือจะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมแถวแถวซังฮีนะคะตรงสะพานซังฮีก็มีแล้วก็มีอีกหลายๆที่เลยซึ่งค่อนข้างจะมีให้เลือกเยอะนะคะ รวมถึงศาลเจ้าแม่ทับทิมในจังหวัดต่างๆ ก็มีเช่นกันนะคะอันนี้หาไม่ยากเนาะ ก็ใครสะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะ สำหรับคนที่เลือกการ์ดกองที่5ค่ะ ให้ไปไหว้เสด็จพ่อร5นะคะ ส่วนสถานที่ก็ ในแต่ละจังหวัดอะส่วนใหญ่ก็จะมีเสด็จพ่อร5อยู่นะคะ ถ้าเป็นกรุงเทพ สถานที่ที่คนนิยมเดินทางไปไหว้สักการะขอพรท่าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลานพระบรมรูปทรงม้าหรือว่าเป็นที่อะไรนะ ป้อมพระจุลนะคะหรือวัดลาดบพิตรนะคะอันนี้อาจารย์ออมก็ไปบ่อยนะที่วัดลาดบพิตรเนี่ย กับอีกองค์หนึ่งนะคะที่คนที่เลือกกองที่5นะคะ ควรไปไหว้ก็คือไท้เสี่ยงเหล่ากุง ซึ่งองค์นี้อาจจะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะคะ อันนี้ก็เป็นเทพเจ้าจีนนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามศาลเจ้าใหญ่ๆนะคะ ตามศาลเจ้าใหญ่ๆ หรือว่าถ้าเป็นกรุงเทพนะคะ ที่เขานิยมไปกันน่ะ ก็จะเป็นศาลเจ้า หลีตี้เหมียวนะ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆกับสน.พระพลาชัยนะคะ แล้วเขาจะไปไหว้เรื่องอะไรกัน ไปขอพรเรื่องอะไรกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องงาน เรื่องการสอบบรรจุ เรื่องเรียนนะคะ รวมถึงเรื่องสุขภาพด้วย สำหรับคนที่เลือกการ์ดกองที่6นะคะ คนที่เลือกการ์ดกองที่6ให้ไปไหว้พญาครุฑค่ะ พญาครุฑเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของอำนาจวาสนา ส่วนใหญ่นะคะ คนที่ไปไหว้ครุฑเขาก็จะนิยมขอในเรื่องของ การเงิน การงาน เรื่อง ความก้าวหน้าในหน้าที่ของตำแหน่งการงาน เช่น การเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง หรือ เกี่ยวกับการสอบ เข้าราชการ หรือการขอให้งานราบรื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนสถานที่ที่คนนิยมไปไหว้นะคะ ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะเป็นที่ตรอกครุฑนะคะ ตรอกครุฑเนี่ยจะมีศาลครุฑอยู่ในนั้น ตรอกครุฑนี่จะอยู่แถวแถวคลองหลอด หรือว่าถ้าเรามาทางศาลเจ้าพ่อเสือก็จะอยู่ด้านหลัง ที่ศาลครุฑเนี่ย ก็จะมีชุดไหว้นะคะ มีชุดไหว้ให้เราบูชา ก็จะมีธัญพืช มีพวงมาลัย มีน้ำหวาน คือเขามีชุดไหว้ขาย ครบชุดเลยนะคะ แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยแนะนำเราด้วย ส่วนใครถ้า สะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกการ์ดกองที่6ก็คือการไหว้พระภูมิเจ้าที่ อันนี้ก็จะง่ายเนาะ ใครที่ที่บ้านมีพระภูมิเจ้าที่อยู่แล้ว เราก็อาจจะ เปลี่ยนน้ำนะคะ ถวายดอกไม้ ถวายผลไม้ หมากพลูพวงมาลัยอะไร แล้วเราก็ขอพรในสิ่งที่เราปรารถนา นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีศาลที่บ้าน อาจจะเป็นศาลในหมู่บ้าน พระภูมิเจ้าที่ในหมู่บ้าน อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกการ์ดกองไหนนะคะ อย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ แล้วก็บอกสิ่งที่เราต้องการขอพรกับเทพเจ้าองค์นั้น ขอให้ทุกท่านสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา โชคดีปีใหม่ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ